สวัสดีครับ พบกับช่องหนึ่งรัชดา ครับ สาระน่ารู้เกี่ยวกับหลวงพ่อพัฒน์ เหมือนเดิม วันนี้เราก็จะมาพูดคุย กันในเรื่องของ อ่าตระกูลเสมา ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ว่าทำไมเสมาทั้งสามรุ่นนี้ถึงมีราคาแรงแล้วก็ ราคาไม่ตกเลย อ่า ทั้งทั้งที่เศรษฐกิจจะดีไม่ดีใช่ไหมครับผม แต่ตระกูลเสมา มาเมื่อไหร่ปุ๊บ โอ้โห ผู้ที่ต้องการเช่าซื้อเช่าหาค่อนข้างเยอะนะครับ ราคาแรงไม่เคยตกครับผม ก็ไล่ตั้งแต่รุ่นพี่เสมาแปดรอบ อ่า รองลงมาก็จะเป็นอ่าเสมาเสือคาบแก้วกองบุญเก้าสิบเก้าโอเคไหมครับ ส่วนล่าสุดน้องเล็กก็จะเป็นเสมาร้อยปี ถามว่า ทำไมตระกูลเสมาถึงร้อนแรง อันดับแรกเลยนะครับผมบอกแล้วว่าพระจะดีพระจะแรงพระราคาจะสูงเนี่ย ปัจจัยหลักเลยก็คือว่าเรื่องของวัตถุประสงค์สร้าง อย่างที่บอกนะครับผมว่าตระกูลเสมาวัตถุประสงค์สร้างค่อนข้างชัดเจนครับผมไล่ตั้งแต่เสมาแปดรอบ เนี่ยครับเสมาแปดรอบ อ่า เสมาแปดรอบ เสมาเสือคาบแก้วกองบุญเก้าสิบเก้าอ่า แล้วก็ เสมาร้อยปี อ่า เนี่ยครับถามว่าวาระ วาระก็อย่างที่บอกครับเสมาแปดรอบวาระก็คือ วาระครบรอบแปดรอบ โอ้การที่อ่าเกจิจะอายุเก้าสิบหกปีกว่าจะวนครบอ่าสิบสอง ปีนักกษัตริย์เขาเรียกว่าหนึ่งรอบ ถูกไหมครับ แต่ ตรงนี้ก็คือแปดรอบเป็นวาระที่ ค่อนข้างเลขแปดก็อย่างที่บอกครับวาระมงคล แล้วแปดรอบแปดรอบเก้าสิบหกปีโอเคไหมครับก็ค่อนข้างที่เป็นวาระใหญ่วาระแรง เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยครับว่าเป็นเหรียญเสมาแปดรอบเนี่ย ราคาไม่เคยตกครับตอนนี้ก็ ขั้นต่ำก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน นี่ จะหาเจอหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ราคาแรงมากครับแต่หลักล้านก็มีนะครับผมณเวลานี้เนื้อบนๆนะครับผม อ่าเสมาแปดรอบก็บอกแล้วไงว่าวาระแปดรอบ เก้าสิบหกปี เห็นไหมครับ วาระต่อมาวาระเก้าสิบเก้าวาระเก้าสิบเก้าก็อย่างที่รู้กันนะครับผมว่าคนไทยค่อนข้างที่จะถือเลขเก้าสิบเก้าเป็นเลขมงคลอายุเก้าสิบเก้าปีนี่ไงเสมาเก้าสิบเก้าเห็นไหมครับเสมาเสือคาบแก้วกองบุญเก้าสิบเก้าอายุครบรอบเก้า สิบเก้า ปี อายุครบ เก้าสิบเก้า ปีนะครับผม อ่า เขาเรียกว่า เสมาเสือคาบแก้ว กองบุญ เก้าสิบเก้า ปีครับผม อ่า ในวาระต่อมา เห็นไหมครับ วาระเซนจูรี่เลยครับเนี่ย วาระ หนึ่งร้อย ปี โอ้โห ก็ยังแรงไม่ลดเลยนะครับผม ตัวนี้ถึงบอกว่าตระกูลเสมา อ่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่า เอ๊ะ ทำไมตระกูลเสมาเนี่ย เหรียญถึงค่อนข้างแพง แล้วคนเช่าหานอกเหนือจากวาระถูกไหมครับ เห็นไหม วาระสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นวาระครบรอบ แปด รอบ เก้าสิบเก้า ปี หนึ่งร้อย ปี เห็นไหมครับ เป็นวาระมงคล เป็นบุญใหญ่ อ่า เรื่องของการบริจาคไม่ต้องพูดถึงนะครับผม ก็ท่านก็ อ่า นำเงิน อ่า สร้างสาธารณกุศลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างศาลาการประเรียนร้อยปี เห็นไหมครับ อ่า โรงพยาบาลตั้งหลายแห่ง ถูกไหมครับ รถ รถพยาบาล อุปกรณ์การแพทย์ เห็นไหมครับ โรงเรียน อ่า แล้วก็ซ่อม อ่า ซ่อมแซม อ่า วัดที่ค่อนข้างกันดาร วัดที่ไม่ค่อยมีทุนทรัพย์ อะไรอย่างเงี้ยครับ เงินพวกนี้สร้างสาธารณกุศลเยอะแยะ อ่า แล้วพัฒนาวัดห้วยด้วน ตอนนี้ก็อย่างที่บอกแล้วครับผมว่า อ่า เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับผม ตอนนี้ อ่า ศาลาการประเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า พระยืนก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถูกไหมครับ อ่า ต่อไปก็จะมี อ่า ในส่วนของ อ่า เจดีย์กลางน้ำ นี่แหละครับ คือบุญใหญ่ ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่ ใครไปวัดห้วยด้วนนะครับ ก็จะเห็นว่า อ่า มีการจัดสร้างเจดีย์กลางน้ำสวยงาม เนี่ยครับ มันก็เกิดจาก อ่า กุศล บุญกุศล หรือเงินเราทุกบาททุกสตางค์ที่เช่าซื้อเช่าหาพระ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการทำบุญ เห็นไหมครับ เป็นบุญใหญ่ อ่า แต่นอกเหนือจากวาระ วาระวัตถุประสงค์สร้าง อ่า เงินบริจาคเป็นบุญใหญ่ละ อ่า แต่เสมา ตระกูลเสมา เหรียญทำไมถึงค่อนข้างแพง อ่า เรามาชมนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญเสมาเนี่ย เป็นงานพรีเมียม งานพรีเมียมยังไง เห็นไหมครับ ถ้าเป็นเหรียญทั่วไปก็จะมีรูปไข่ เห็นไหมครับ รูปลักษณะเป็นรูปไข่ ลวดลายอะไรก็จะไม่เยอะ พวกกระหนกพวกอะไรจะไม่เยอะ เป็นเหรียญกลมๆแบนๆ อ่า ยกตัวอย่าง อย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมครับ ก็เป็นเหรียญแบบอโลน สไตล์อโลน ง่ายๆ เนี่ยครับ กระหนกลายอะไรก็ไม่ค่อยเยอะ เห็นไหมครับ แต่เหรียญเสมาแตกต่างครับ เพราะว่าเหรียญเสมาเนี่ยเป็นงานค่อนข้าง เขาเรียกว่าเป็นงานพรีเมียม อ่าเป็นงานพรีเมียมทุกท่านสังเกตเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นกระหนกเห็นไหมครับ อ่านี่แหละครับเขาเรียกทรงเสมาก็จะเป็นทรงอย่างเงี้ยครับมีกระหนกรอบข้างอ่าตัวนี้ก็จะเป็นยัน มะอะอุโอเคไหมครับมะ อะอุอย่างเงี้ย เนี่ยครับทรงเสมา อ่าหมวกครอบก็จะเป็นยันมะอะอุส่วนใหญ่ เห็นไหมครับ อ่าตัวนี้เป็นเนื้อเงินซาติน อ่าหน้ากากทองคำเห็นไหมดูงาน ดูรายละเอียดนะครับของกระหนก เห็นไหมครับเวลาเราแกะบล็อกเวลารายละเอียดเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเห็นไหมครับเห็นเม็ดไข่ปลาไหมครับเด้งๆโอ้โห เห็นไหมครับ สวยนะครับการที่จะสร้างเหรียญเสมาซึ่งเป็นเหรียญต้นทุนค่อนข้างแพงเห็นไหมครับรายละเอียดเยอะในการแกะบล็อกแกะอะไรนะครับผมเนี่ย เห็นไหมครับเขาเรียกเป็นเหรียญพรีเมียมอ่า อันนี้คือเสมาร้อยปีเห็นไหมครับเรามาดูเสมา อ่าเสือคาบแก้วกองบุญเก้าสิบเก้าเห็นไหมครับ กระนงกระหนกอ่าค่อนข้างสวยงามอันนี้เป็นเนื้อนวะลมดำเสือดำนะครับหายาก อ่าเป็นงานไม่ตัดปีกเห็นไหมครับงานไม่ตัดปีกเวลาเข้ากรอบก็จะสวยนะครับเห็นลายกระหนกชัดเจน เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ต่างกันครับดูเห็นไหมครับดูหน้าเสือนะครับเห็นไหมครับ โอ้โห รายละเอียดนะครับค่อนข้าง อ่าตระกูลเสมาเนี่ยรายละเอียดค่อนข้างเยอะ อ่าเขาเรียกว่าเป็นงาน เป็นงานวิจิตรศิลป์ เวลาเรารังสรรค์เข้ามาเนี่ยเวลาแกะบล็อกเนี่ยครับมันค่อนข้างยากเห็นไหมครับ แล้วแถมยังไม่พอเห็นไหมครับงานสมัยเนี้ย ลงยา ลงยาก็ไม่ใช่อันนี้เป็นเนื้อเงิน ละลงยาสามสีเห็นไหมครับลงยาเนี่ยก็เป็นลงยาร้อนเห็นไหมครับ ไม่ใช่ว่าเอาสีมาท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 าไม่ใช่ การลงยาร้อนเนี่ยอ่าผมให้เก็บความรู้อย่างหนึ่งการลงยาร้อนกับลงยาเย็นไม่เหมือนกันนะครับการลงยาเย็นเนี่ยก็คือเนี่ยครับอากาศอย่างเงี้ยอากาศทั่วไปเนี่ยอากาศอุณหภูมิที่สามสิบห้าองศานี่ก็สามารถลงยาได้เลยแล้วก็รอแห้งอันนั้นเขาเรียกว่าเอาเคมีมากระตุ้น ถูกไหมครับอันนี้เขาเรียกว่ายาเย็นก็เหมือนกับการทำสีทั่วไปโอเคไหมครับแต่ยาร้อนไม่ใช่ ยาร้อนเนี่ย เขา จะใช้วิธีการให้ความร้อนก็คือแล้วแต่นะครับแล้วแต่ แต่ละที่แล้วแต่ความทันสมัยของการเทคนิคแต่ละคนที่การให้ยาร้อนก็คือการให้ความร้อนเข้าไปกับเหรียญแล้วปล่อยให้ สี กับตัว เขาเรียกว่าผงผงซิลิก้าก็คือผงแก้วนี่แหละ เป็นตัวละลายเคลือบอีกทีหนึ่งเคลือบสีอีกทีหนึ่งเพื่อ เวลาโดนความร้อนเวลาเราไปเลี่ยมไปกรอบไปอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับช่างไม่ชำนาญใช่ไหมครับโดนความร้อนเนี่ยก็จะไม่เป็นอะไรแล้วยาที่ลงไปเนี่ย เหตุผลที่ต้องลงยาร้อนเนี่ยตัวเนี้ยก็คือมันมีอ่าเรื่องของไอตัวแก้วซิลิก้าแก้วซิลิก้าก็คือ แก้วเนี่ยวัตถุ วัสดุของมันก็คือเป็นกลุ่มของซิลิก้าอ่าเป็นเป็นทรายอ่า เวลาโดนความร้อนมันก็จะละลายเห็นไหมครับ อ่าตัวแก้วเนี่ยเวลาโดนความร้อนละลายเนี่ย เห็นไหมครับการลงยาร้อนเนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมเนี่ยแล้วลงโอ้โหไม่ใช่ว่าลงเป็นเด็กเด็กเลยนะครับผมเนี่ย เห็นไหมครับค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับไม่มียาเลอะนะครับไม่มีสีเลอะเห็นไหมครับค่อนข้างเป็นงานวิจิตรศิลป์เห็นไหม อ่าใช้ความร้อนในการ เป่าให้เหรียญเนี่ยร้อนแล้วก็ทำให้อ่าวัสดุแก้วตัวนี้ละลาย ปิดไอตัวเคลือบไอตัวสีที่เราลงให้สร้างความสวยงามเห็นไหมครับ เนี่ยครับ สวยครับงานลงยาเห็นไหม อ่า เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นโอ้โหไม่แปลกเลยครับเนี่ย ความสวยงามเสมาแปดรอบเห็นไหม นี่รุ่นพี่เลยครับรุ่นแรกเลยนะครับเนี่ย ก็คงความสวยงามเห็นไหมครับวิจิตรการตาเห็นไหมครับ ก็ ตัวนี้จะแตกต่างจาก รุ่นน้องก็คือว่า เสมาแปดรอบ เนี่ยครับ จะเป็น นะท่านจะนั่งสมาธิ แล้วก็หลับตาภาวนาเห็นไหมครับส่วน เสมาเสือคาบแก้วกองบุญเก้าสิบเก้าเห็นไหมครับก็จะเห็นดวงตาหลวงปู่เห็นไหมครับเป็นการนั่ง แต่ลืมตา เห็นไหมครับส่วนเสมาร้อยปี อ่าเห็นไหมครับ เราก็จะเห็นดวงตาหลวงปู่ชัดเจน เนื้อเงินซาติน หน้ากากทองคำอันนี้เนื้อเงินนะครับ เห็นไหมครับเราจะเห็นดวงตาของหลวงปู่ชัดเจน อืม นะครับ โอ้ย เห็นไหมครับ สวยงามเห็นไหมการลงยาร้อน อ่า ดู เห็นไหมครับกระหนก เด้งครับเนี่ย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 เม็ดไข่ปลานะครับค่อนข้างเด้งเลยนะครับเนี่ย สวยงาม เป็นงานวิจิตรศิลป์ เห็นไหม ไม่แปลกใจเลยใช่ไหมครับว่าทำไมเสมาเนี่ย เอาง่ายๆครับ ขนาดเสมารุ่นน้องตัวนี้ อ่าราคาเปิด วันแรก ก็ลังละแสนกว่าบาทแล้วครับผม ก็ตกเอาเอาง่ายๆเนื้อล่างๆก็เฉลี่ยก็คือพันกว่าบาทเห็นไหมไม่แปลกใจเลยครับงานสวยสวยงามมาก งานวิจิตรศิลป์เห็นไหมครับ อ่าแล้วเขาก็เขียนที่ระลึก ฉลองครบหนึ่งร้อยปีเห็นไหมครับ ถ้าเป็นแปดรอบ เห็นไหมครับก็ฉลองอายุครบแปดรอบ เห็นไหมครับจะมีวาระ แต่ละ อัน ส่วนยันก็จะเป็นยันเหมือนเดิมยันพุทธซ้อน ศิษย์หลวงพ่อเดิม เห็นไหมครับ นี่กองบุญเห็นไหมครับงานค่อนข้างสวยนะครับ เห็นไหมโอ้โห ปลอมยากนะครับเนี่ย ดูนะครับเห็นไหมลายก้นหอย อ่า ใครอยากจะศึกษาเหรียญแท้เหรียญเก๊นะครับก็ลองไปดูคลิปนะครับผมก็จะทำไว้นะครับเกือบทุกรุ่นนะครับว่าเหรียญแท้เหรียญเก๊ดูยังไงนะครับผม อ่าส่วนกองบุญเห็นไหมครับ วิธีดูก็ชัดเจนเลยนะครับเนี่ย จุดจ่ายตังค์นะครับกองบุญเห็นไหม เห็นไหม จะมีขีดนะครับผม ตรงนี้นะครับจะไม่เรียบนะครับจะมีขีด อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูการรีวิวนะครับผมเหรียญแท้แต่เหรียญแท้ดูง่ายครับเนี่ยชัดเจนนะครับ เป็นเส้นลุงรัศมีเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นรอยขีดเนี่ย เนี่ยตัวนี้ก็เป็นก้นหอยรอบเห็นไหม มองง่ายครับชัดเจนนะครับเหรียญสวยครับเหรียญสวยแบบนี้ครับ อ่าปลอมยากครับ เหรียญไหนใครไม่แน่ใจนะครับผม ก็สอบถามหนึ่งรัชดาเข้ามาได้นะครับ นี่ครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ เห็นไหมเสมาแปดรอบ ก็ยังคงสวยงาม นะครับเหรียญแท้ค่อนข้างชัดเจนครับเนี่ย โอ้เนี่ยครับที่ระลึกแปดรอบ ส่วน อ่า นี่ครับ ที่ระลึกอายุครบหนึ่งร้อยปี เห็นไหมครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าหลังเรียบยันเงา หายากนะครับเก้าสิบเก้าเหรียญ นี่ครับที่ระลึกอายุครบเก้าสิบเก้าปี วันเกิดหลวงปู่ก็วันที่สิบสองพฤษภาคมนะครับ เกิดวันศุกร์ สีประจำวันเกิดหลวงปู่คือสีฟ้า คนเล่นหากันเยอะนะครับสีฟ้าสีประจำวันเกิดหลวงปู่ ท่านเกิดวันศุกร์ สีฟ้า สวยงามครับ ก็ อีกอันนึงเนี่ยครับถ้าอยากเก็บนะครับนี่ก็เป็นตลับพรีเมียมนะครับเขาเรียกว่าตลับตลับ พี เอส จี เอ นะครับถ้าเราอยากเก็บ ไปจนถึง รุ่นลูกรุ่นหลานเราไม่อยากให้เป็นภาระนะครับตัวนี้เขาค่อนข้างมี cert สากลนะครับผม พี เอส จี เอ First Certified เนี่ยครับ สามารถเช็ค คิว อาร์ Code เช็คหมายเลขโค้ดของเหรียญเห็นไหมครับรายละเอียดของเหรียญชัดเจนนะครับถ้าไม่อยาก เก็บเป็นตลับพรีเมียมแบบนี้นะครับตอนนี้ก็ลุ้นหนึ่งก็ ปาเข้าไป ห้าพัน แล้วครับค่อนข้างแพงนะครับ ส่วนหนึ่งรัชดาก็เก็บเยอะนะครับ บอกเลยว่าเสมา สังเกตเลยนะครับผมจะให้เศรษฐกิจดีไม่ดีกลุ่มเสมาก็ไม่เคยเงียบนะครับแล้วเหรียญไม่เคยราคาถูกครับผม มีแต่แพงขึ้นแพงขึ้นนะครับเพราะว่าลองหาดูนะครับผมเนี่ย เหรียญสวยเกรดพรีเมียมขนาดนี้ หาที่ไหนครับเนี่ยสวยงามไม่แปลกครับคนคนต้องเก็บครับแล้วก็สร้างน้อย สร้างน้อยมากนะครับตระกูลเสมาทั้งเสมาแปดรอบเสมากองบุญเก้าสิบเก้า เสมาร้อยปีครับผม ต้องเก็บนะครับต้องเก็บนะครับ ในอนาคต หลักแสนหลักล้านอยู่แล้วนะครับผมพระหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับผมก็ ยังไงอยากฝากกดตามกดติดตามช่องหนึ่งรัชดานะครับผมฝาก แชร์ฝาก กดไลค์นะครับผมขอบคุณที่เป็นกำลังใจรับชม คลิปจนจบนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก